คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหาตัวเลขเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มา วันนี้เรามาดูหวยไทยกันบ้าง 10 หน่วยล่าง เอา 10 หน่วยล่างกันก่อน งวดที่แล้วเนี่ยได้ เนี่ยเขาชนกันสองสูตรชน ทั้งหมดสี่สูตร แล้วจะมีอีกสูตรนึงไว้ตัดสิน เราดูสามสูตรนี้ก่อนนะ งวดที่แล้วจับชนกัน ได้ 59 ตรงๆ เลย อันนี้มา 5 อันนี้มา 9 ดูสิ ได้ 59 ตรงๆ เลย ชนกันสองสูตร ชน 9 ชน 9 อันนี้ไม่มี 9 เอามาจับคู่กันดูสิ ได้ 59 ตรงๆ เลย วันนี้เราจะตามสี่สูตรเนี่ยต่อ อันนี้สามสูตรชน แล้วจะมีอีกสูตรหนึ่งเป็นตัวตัดสินเนาะ วันนี้เราก็จะได้ตามนี้เลย เราจะได้ 9136 2457 แล้วก็ 05 เราก็จะเห็น 5 เขาชนกันเห็นไหมคะ รอบนี้ 5 ชนอีกแล้ว 5 จะมาอีกไหมเนี่ย แต่จะเป็น 5 อะไรเนาะ เนี่ย อันนี้เขาชนกันสองสูตร สูตรนี้ไม่มี 5 ทีนี้เราก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรตัดสิน ทีนี้ถ้าใครสนใจเรื่องสูตรสองสูตรนี้ สูตรก็จะประมาณนี้เลยนะ สูตร A สูตร A ก็คือนี่สูตรที่ 1 สูตร B ก็คือสูตรที่ 2 สูตร C ก็คือสูตรที่ 3 นี้ สูตรที่ 3 นี้เป็นสูตร B ใครสนใจสูตรก็แคปหน้าจอนะ แคปตรงนี้ก่อน แคปตรงนี้เสร็จแล้วก็มาแคปตรงนี้นะ แคปหน้าจอกันไว้นะจ๊ะ ก็ทีนี้เราก็มาดูกัน ก็คือตอนนี้เราได้ชน 5 แล้ว สองสูตรนี้ชน 5 ทีนี้เดี๋ยวเรามีอีกสูตรหนึ่งตัดสิน ก็คือจะเป็นสูตรนี้เลย สูตรนี้ เพราะว่างวดก่อน งวดก่อนๆ เนี่ยเขาชนกัน ชนกัน ชน 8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  ไม่มี 9 พอมาสูตรนี้ได้ 79 เห็นไหม เราก็ไปจับประกบเลย พออันนู้นชนไม่มี 1 พอมาสูตรนี้มี 1 เราก็ไปจับประกบเลย ก็จะได้ตัวเด็ดตัวจับคู่กันเลยเนี่ย ชนตอนเน้นจากชนชนชนเขาก็จะมาเนี่ย10หน่วย10หน่วย10หน่วย ก็คือไปจับชนตรงนั้นเลย ทีนี้พอมา วันนี้ได้3ได้13 13ทีนี้13เมื่อกี้เราดูสูตรนี้ สูตรนี้เขาชนกัน5สูตรนี้ไม่มี5สูตรนี้มี9 1 3 6พอมาสูตรนี้ได้13เราได้ตัวชนละเราได้ตัวชน13เพราะฉะนั้น เราก็จะเอามาประกบกันเลย เดี๋ยวเราไปดูเราประกบใหม่เนาะ ทีนี้เราก็ได้แล้วนี่เราได้ประกบแล้วได้น้อยชุดด้วยก็คือ เราได้2สูตรนั้นเด่นชน5อีก2สูตรชน13เราก็จับคู่จากที่เราสังเกต หน้า1น่าจะมาหลัก10แต่เราก็ซื้อไปกลับไว้นั่นแหละซื้อไว้กลับไว้นั่นแหละแต่ที่ดูจาก สถิติเขาก็มาหลัก10หลัก10แล้วก็มาข้ามมาหน่วยแล้วก็มาหลัก10แต่ดูจาก งวดที่แล้วเขา5เขามาชนฝั่งนี้เขามา10มาชนฝั่งนี้10แล้วอันนี้9เขามาหน่วยเขาชนกันหน่วยแต่ทีนี้มารอบนี้5เขามาชนฝั่งนี้ เพราะงวดที่แล้วเขาชนหน่วย อันนี้มา10มาหน่วย แต่พอมางวดนี้ อันเนี้ยเขาก็มา10มาหน่วยแต่ว่างวดนี้เขามาชนกับอันนี้หลัก10เราก็เลยคิดว่าคุณยายคิดว่ามันน่า จะไปอยู่หลัก10ก็เลยจับคู่เป็น15 35 2คู่ชุด เท่านี้เราก็ซื้อกลับกันไว้นิดหน่อย โอเคได้น้อยชุดด้วย ขอให้ทุกคน เสี่ยงเอาเนาะเราเสี่ยงเอาได้น้อยชุดลองเสี่ยงดู ดีกว่าไปซื้อหลายๆชุด โอเคขอให้ทุกคน มันๆรวยๆนะงวดวันที่16ตุลาคม67คุณยายพารวยนะคะแคปหน้าจอกันไว้นะจ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้า